พี่เคพี่เคขาน้องหญิงเคยได้ยินมาว่าสิวจากเชื้อราเนี่ย เอ๊ะ มันมีด้วยเหรอคะ
อ๋อ น้องจำเนียน จริงๆแล้วสิวจากเชื้อรา มันเป็นการสื่อความหมายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่จริงๆแล้วในทางการแพทย์จะเรียกโรคนี้ว่ารูขุมขนอักเสบจากเชื้อรานะครับ ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวพี่เข้จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็แล้วกันนะครับ สาเหตุเกิดจากเชื้อราประเภทยีสต์ในกลุ่มมาลาซีเซีย จริงๆแล้วเจ้าเชื้อนี้พบในผิวหนังได้ทุกคนนะครับ
เอ๋แล้วทำไมบางคนเป็นบางคนก็ไม่เป็นล่ะคะพี่เคขา
เหตุที่คนคนนั้นเกิดผื่นคล้ายสิวจากเชื้อรา ก็เนื่องจากว่าเขามีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เชื้อราเจริญมากกว่าปกตินะครับ ปัจจัยเสี่ยงนั้นก็เช่น ผู้ที่มีผิวมัน เหงื่อออกง่าย ผู้ที่อาศัยในสภาพอากาศร้อนและอับชื้น ผู้ที่ใช้ยาปฏิชีวนะเป็นเวลานาน ทั้งชนิดรับประทานและชนิดยาทา โดยเฉพาะยากลุ่มเตตราไซคลีน ผู้ที่ใช้ยากลุ่มกดภูมิคุ้มกัน เช่น รับประทานยากลุ่มสเตียรอยด์ หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ ผู้ที่รูขุมขนอุดตันจากการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ถือว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดรูขุมขนอักเสบจากเชื้อราได้นะครับ โดยตำแหน่งที่มักจะเกิดเช่น บริเวณหน้าอก แผ่นหลัง และสามารถพบได้ที่ไหล่คอและใบหน้าได้ด้วยนะครับ โดยลักษณะพิเศษของเจ้าสิวชนิดนี้ก็คือ หนึ่ง มีลักษณะเป็นผื่นเม็ดเล็กๆ มีขนาดใกล้เคียงกัน เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร สอง มีอาการอักเสบเป็นตุ่มแดง และอาจมีตุ่มหนอง บริเวณรูขุมขนร่วมด้วยนะครับ สาม ที่สำคัญของสิวชนิดนี้ก็คือไม่มีลักษณะของสิวอุดตัน สี่ ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการคันบริเวณที่เป็นผื่น โดยเฉพาะในช่วงที่อากาศร้อนชื้น หรือช่วงที่ต้องทำกิจกรรมมากขึ้น เช่น ออกกำลังกาย ซึ่งแตกต่างจากสิวทั่วไปที่ไม่ค่อยมีอาการคันนะครับ ส่วนยาที่ใช้รักษาสิวเชื้อรา นอกจากการรักษาสิวแบบทั่วๆไปแล้ว ยังต้องรักษาร่วมกับการรับประทานยาฆ่าเชื้อยีสต์หรือราร่วมด้วยนานประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องจำเนียน
โอ้กระจ่างแจ้งแจ่มแจ๋วเลยค่ะพี่เคขาขอบคุณมากๆเลยนะคะ